นักสวนกลับแห่งยุคใหม่ สวัสดีครับท่านผู้กล้าผมเทาโก้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิถีแห่งเงา ใน episode นี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับแนวทางของอาวุธนักสวนกลับแห่งยุคใหม่ มีดเท่งโหน่งนั่นเองครับ
เดี๋ยวๆๆๆยังก็
มีดเท่งโหน่ง
ว่าไปแหกทวารตาดูหน่อยว่ามันเขียนอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
แหวกทวารตาดูแป๊บ
มีดเทคโน
มีดเทคโน จริงด้วย ขออภัยทุกท่าน มีดเทคโนนั่นเองครับ หากคุณพร้อมแล้วไปเรียนรู้ในแบบของยุคใหม่กันเลยดีกว่า ท่าแรกเป็นการกดหมัดหนึ่งครั้ง เป็นการแทงไปด้านหน้าหนึ่งครั้งและออกช้า เอาไว้ใช้ในจังหวะสวนกลับจะเหมาะสมที่สุด และหากอยากคอมโบด้วยท่านี้ คงต้องได้ทำการบ้านหนักเอาการ ท่าต่อมาคือท่ากดหมัด2ครั้ง คอมโบพื้นฐานที่เหมาะสมในการสวนกลับมากที่สุด และสร้างความเสียหายที่หัวได้ดี ถ้าจับจังหวะดีๆ มันจะมีประโยชน์กับคุณมากเลยครับ ท่าต่อมาคือท่าหมัดบวกล่าง เป็นการโจมตีตัดล่างระยะกลาง ท่านี้แนะนำให้ใช้เวลาศัตรูล้มจะเหมาะสมกว่า เพราะ Impact ของมันน้อยมากๆ Impact ตามภาษาอังกฤษแปลว่าการอัดกระแทกมันน้อยมากๆครับ ซึ่งเหตุผลนี่แหละเลยกลายเป็นศัตรูที่สามารถโจมตีสวนกลับเราได้ ดังนั้นขอเตือนตัวแดงๆเลยครับ หากคุณไม่ชำนาญท่านี้มากพอ คุณจะใช้ท่านี้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ท่าต่อมาคือท่าหมัดบวกหลัง การหมุนตัวฟันที่สร้างความเสียหาย2ครั้ง เรียกว่าเป็นท่า signature ก็ไม่เกินจริง เพราะสามารถทำ combo ต่อเนื่องได้ถ้าคุณจับจังหวะเป็น สวนกลับก็ดีเหมือนกัน ท่าต่อมาเป็นท่าหมัดบวกขึ้น เป็นการโจมตีที่พุ่งไปด้านหน้าที่ไกลมากและเร็วมากด้วย เอาไว้สวนกลับจากระยะไกล เหตุผลนั้นใกล้เคียงกับท่าหมัดบวกล่างครับ เพราะหากไม่ชำนาญท่านั้นมากพอ คุณจะใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ท่าต่อมาคือท่าหมัดบวกหน้า ท่ากดหนึ่งครั้งได้การโจมตีถึง2ครั้ง เป็นท่าที่เอาไว้ใช้ในตอนสวนกลับ ซึ่งท่านี้หากโจมตีสำเร็จครั้งแรก ครั้งถัดไปจะการันตีโดนชัวร์ แต่ต้องพึ่งความแม่นยำอยู่ดี ท่าสุดท้ายจะเป็นการกดหมัดบวกหน้า2ครั้ง เป็นท่าไม้ตายสวนกลับที่สร้างความเสียหายได้มากสุด6ครั้ง ถ้าโดนนี่มีร้องออกๆเลยทีเดียว และท้าทายมากที่จะใช้งานมัน เพราะระยะสั้นมากๆและช้าที่จะออกท่า ดังนั้นหากไม่ชำนาญท่านี้มากพอ คุณจะตีสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ และนี่คือพื้นฐานทั้งหมดต่อไปจะเป็นแนวทางนะครับ มีดเทคโนเป็นอาวุธประเภทมีดคู่ที่มีความไวในการเข้าถึงศัตรูที่สูง ต่างจากมีดปกติที่เน้นความเรียบง่ายในการโจมตี และมีดเทคโนยังสามารถสวนกลับในรูปแบบของคอมโบได้อีกด้วยทำให้มันเป็นอาวุธสวนกลับอีกชิ้นหนึ่งที่น่าจับตามอง และอาวุธชิ้นนี้ด้อยในเรื่องของการเปิดก่อนไม่ได้เปรียบเสมอไป เพราะท่าส่วนมากมีความช้าในการออกท่า ระยะก็สั้น และไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรครับเมื่อจับอาวุธชิ้นนี้แล้วศัตรูมันจะเก่งขึ้นมากๆเลย ไปจับสังเกตดูนะครับ
แต่จะเป็นการดีมากถ้าส่ง feedback นี้ให้ผู้พัฒนาด้วย
และต่อไปนี้คือแนวทางการเล่นนะครับสำหรับแนวทางการเล่นมีดเทคโน เราต้องการให้หาจังหวะเพื่อสร้างความเสียหายให้มากที่สุด เพราะอาวุธชิ้นนี้เปิดก่อนคือจะมีโอกาสโดนสวนสูงมากมากมากกว่าอาวุธชิ้นอื่น เป็นไปได้ก็อย่าเปิดก่อนดีกว่า เพราะมันไม่คุ้มเลยที่จะเสี่ยง แนวทางที่แนะนำคือการใช้การหลบหลีกและใช้ความไวในการเข้าหาศัตรูเพื่อสวนกลับ และหากอยู่ใกล้ จงโจมตีต่อเนื่องด้วยท่าหมัดบวกหลังให้บ่อยๆเข้าไว้ เพื่อสร้างความเสียหายสูงสุดใส่ศัตรู สรุปแล้วมีดเทคโนเป็นอาวุธที่ใช้ท่าในจังหวะสวนกลับเป็นหลัก และสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ดีมาก แต่มีความท้าทายอยู่ในตัวของอาวุธเช่นกัน ดังนั้นอย่าเปิดก่อนเด็ดขาดใช้คำว่าเด็ดขาดเลย และฝึกฝนใช้ท่าที่เราแนะนำไปเพื่อทำให้คุณสามารถก้าวหน้าไปในเส้นทางของนักสู้เงาได้อย่างมั่นใจ และอีกอย่างคือ หากคุณไม่ชำนาญท่ามากพอ คุณจะตีสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ย้ำจนจะหูฉีกอยู่แล้ว แต่มันเป็นความจริงครับ ขอบคุณที่รับชมครับ หากชอบกดไลค์ซับและกระดิ่งให้ผมด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ความสุขคือพลังชีวิตของจักรวาล